นี่จ้ามื้อนี้มาเก็บเห็ดถ่านจ้า หลายแห้งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาหมามาเล่นน้ำจ้า เก็บเห็ดถ่าน มือดำปื้อปื้อ พี่ มึงจ้า พูนจ้ายังบ่ทันได้เบิดเด้อจ้า หลายแห้ง พูนจ้า นี่จ้ะ หลายหลายพี่น้องแต่มีแต่ดอกเฒ่าๆ
ท่านได้เฒ่าดอก เฒ่าก็มีเก่งก็มี
จ้ะมันก็แอบอยู่ในหญ้าเด้อจ้ะเด้อต้องเคลียร์เบิ่งดีๆ นี่จ้ะเราก็ต้องเคลียร์เบิ่งดีๆเด้อจ้ะเด้อ มันก็จะอยู่ใต้ใบไม้ พี่จ้ะ พี่ นี่จ้ะ
มันใส่ใบไม้โอ้พี่
นี่เนาะจ้ะ พุ่นจ้ะ อยู่แต่ข้างใต้ใบไม้
ใส่ละที่ใส่ละ
นี่จ้ะแล้วก็มาเก็บ นี่นะจ้ะ เห็ดถ่านนะจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะมีแต่ดอกงามๆจ้ะ ตุมๆ นี่จ้ะ อันนี้จะเริ่มจะเฒ่าแล้วนะจ้ะ นี่เนาะจ้ะดอกใหญ่ๆจ้ะ นี่จ้ะเขี่ยไปเขี่ยมาก็เห็นได้จ้ะ คุณจ้ะ นี่ได้อจ้ะ อืม เขี่ยไปเรื่อยๆนะจ้ะพี่น้อง นั่นจ้ะ โอ้ยนี่เนาะจ้ะแม่เขี่ยมาเห็นเห็ดละโงกเนาะจ้ะ
เห็นจนหัก
นี่จ้ะ หักแล้วจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า เฮากะยังมาพอกับเห็ดละโงกเนาะจ้าอีแม่เราบ่เห็นเนาะจ้า นี่จ้าดอกกำลังงามๆแล้วจ้าเอาแม่เอาออก นี่จ้า นี่ ดอกงามๆเลยจ้า โอ้ย มากับมาเลียนเนาะจ้า มาไปเอาน้องแล้ววะ อุ้ยนี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆเลย
นี่เด้ดอกนึงก็ได้ เห็ดละโงกสิเกิดก่อน อันนี้มันเห็ดทานเมื่อวานนี่ไปเก็บเห็ดแดงมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ได้แต่สองกระตาบักใหญ่ๆนึงเห็ดอันกอแดงไหมเห็ดน้ำหมากไหม
นี่จ้า ไปอุ้มลูกลงมาแม่
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวบักกันนี่ไปเอาดอก
นี่จ้าดอกใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้อง
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง มาไม่อีก
อุ้มลูกลงมาก่อน
ไป เห็ดละโงก เป็นที่เทา เป็นเทาแล้วพี่น้อง เต็มกะละมังแล้วพี่น้องพ่อเมื่อย เบิ่งสภาพคนเก็บเห็ดตัว หมากับเมื่อยคนกับเมื่อย เอา เมื่อตัว เต็มกะละมังแล้วพอแล้ว สองกะละมังแล้วครับ